อ้าวดูสิครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับของเล่นนะครับ นี่มาเปิดกล่องเจ้าปูเสฉวนน่าจะเป็นสีส้มนะครับ เพราะว่าเขาติ๊กสีส้มมาเปิดกล่องออกมาครับ ว้าวนะครับทำการใส่นี่เข้าไปครับ ใส่แขน เอ้ยไม่ใช่ ใช่ไหมนี่ใส่แบบนี้นะครับ นี่เปิดสวิตช์ตรงนี้ ว้าวดูสิครับเพื่อนๆมันโยกแขนนะครับ มันมีแสงมีไฟมีเสียงมีดนตรีโหยังกับไฟแท็กเลยนะครับ อย่างสวยเลยครับ อ่าเรามาดูตัวอื่นกันบ้างครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าปลาฉลาม Baby Shark บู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 เมื่อ Baby Shark บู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  เอ้ยนี่ครับ เจ้าปลาฉลาม <laughs> ร้องเพลง Baby Shark ตัวต่อไปครับ เป็นเจ้าไดโนเสาร์ครับ อืม แล้วก็ tiger เป็นเจ้าเสือนะครับ tiger และนี่ก็เป็นเจ้า นี่อีกหนึ่งตัว ไดโนเสาร์ติดปีกเห็นไหมครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นเจ้าวัวโอ้วัวมีสองสีเลยนะครับนี่วัวคราว และนี่ก็คือวัวอีกหนึ่งตัวโอ้วัวอีกหนึ่งสี ตัวนี้ก็คือเจ้าสุนัขนะครับสุนัขกระโดด ไดโนเสาร์คอยาวโอ้โห โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนไปก่อน bye bye.